สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฟินแลนด์อีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้อากาศดีแฮงจ้ะ ออกมาย่างเล่นแถวบ้านอีกแล้ว หิมะใกล้สิหมดแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศในป่าหลังบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้ะ เว้าเรื่องการเก็บบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะ ว่าเก็บแล้วเอาไปขายที่ไหนเนาะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แล้วนะคะ ก็กสิข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปก็ได้เนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเบิ่งก็ได้เนาะ คนใดที่รู้แล้วเนาะจ้ะ ก็มาเว้าสู่กันฟัง เพราะว่า อ่า เคยมีหมู่เนาะจ้ะถามว่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่ฟินแลนด์จั่งซี้แล้วเราสิเอาแบบว่าญาติเอาพี่น้องมาเก็บบลูเบอร์รี่จั่งซี้ มันสิ มันสิคุ้มบ่เนาะจ้ะ มันสิได้กำไรบ่ เป็นตามาบ่เนาะจ้ะ ปีนี้น่าสิมาบ่ได้เนาะ เพราะว่าสถานการณ์แบบมาบ่ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าก็เว้าสู่กันฟังไว้เนาะ เพื่อ เพื่อมาได้เนาะจ้ะ เพื่อสถานการณ์มันดีขึ้น เพื่อเขาเจ้าให้มาเนาะ <laughs> กะมนเคยเอาน้องมาเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนที่พาน้องมานั้น จุดประสงค์ก็บ่แม่นว่าเอามาตั้งใจว่าสิมาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ ก็คือว่ามาเที่ยวเนาะจ้ะ เอามาเที่ยวมาเล่นนี่ล่ะ แล้วก็การมาเก็บบลูเบอร์รี่มันก็เป็นกำไรเนาะ เป็นแบบว่าเป็นผลพลอยได้เนาะจ้ะ อุ้ย มื่น ที่นี่ว่าก็มีคนถามเนาะจ้ะ หมู่อยู่ฟินแลนด์นำกันนี่แหละ ถามมาว่าเออละมุนเอามาแล้วเอาไปเก็บแล้วเอาไปขายไสเนาะจ้ะ ก็ช่องทางในการขายเนาะ อันนี้ของมุนเองเนาะ ของมุนก็คือว่ามุนขายให้กับคนรู้จักเนาะจ้ะ เป็นหมู่ของสามีเนาะ เป็นเริ่มจากญาติ เริ่มจากที่ทำงานก่อนเนาะจ้ะ ที่นี่ว่าเวลาลูกค้าเขาซื้อไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็บอกต่อๆกันไปเนาะจ้ะ อย่างเช่น สมมติว่ามีคนหนึ่งซื้อจากเราไปแล้ว แล้วเขาก็ไปบอกหมู่เขาอีกทีนึง ประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ขายให้คนรู้จัก เอาง่ายๆก็ตรงๆก็คือขายให้คนรู้จักเนาะจ้ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเอาไปขายตลาด แต่ว่าอันนี้มุนบ่เคยไปเนาะ เพราะว่าถ้าไปขายตลาดน่ะมันต้อง มันต้องมีเวลาไปนั่ง ไปนั่งตัดขายเนาะจ้ะ เก็บคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งขาย หรือว่าเราเก็บมื้อหนึ่งเราไปขายอีกมื้อหนึ่ง บ่มีเวลาไปตรงนั้นเนาะ เพราะว่าทำงานนำเนาะจ้ะ ก็เลยใช้วิธีนี้แหละ ก็คือขายคนรู้จัก ก็คือให้สามีน่ะหาลูกค้าให้เนาะจ้ะ แล้วก็ต่อมาก็คือการโพสต์ขายอยู่ใน Facebook เนาะจ้ะ มันก็สิมีกลุ่ม กลุ่มพวกขายของมือสอง พวกกลุ่มแบบว่า กลุ่มแบบว่าที่เขาซื้อขายกันในฟินแลนด์น่ะจ้ะ ก็คือสามารถเข้าไปโพสต์ได้ แล้วก็ ก็สิมีคนมาติดต่อซื้อเนาะจ้ะ ลูกค้านี่มุนบอกเลยว่ามีแน่นอนเนาะจ้ะ บ่ต้องย้านว่าบ่มีคนซื้อ มีแน่นอน มุ่นน่ะบ่เคยไปโพสต์ขายบลูเบอร์รี่ใน Facebook เลยเพราะว่า เก็บบ่ทันเนาะจ้ะ แค่ขายให้กับอันคนรู้จักนี่ก็คือ เก็บบ่ทันบ่มีป่าเก็บที่สำคัญก็คือว่า เราต้องมีป่า เราต้องมีป่าแล้วก็ ต้องรู้ว่าหม้องใดมีมีป่ามันดกเออ ไอ้เรื่องลูกค้านี่คือเป็นปัญหารองเนาะจ้ะปัญหาหลักๆคือป่าที่เราสิไปเก็บเราต้องรู้เนาะจ้ะ เรื่องเรื่องลูกค้านี่จั่งใดก็มีอันนี้รับรองว่ามีแน่นอนเนาะจ้ะแล้วก็ ถึงบ่มีคนฟินที่มาซื้อแต่เราก็สามารถเอาไปส่ง ส่งเต็นท์ส่งโรงงานก็ได้แต่ว่าการไปส่งโรงงานนี่คือ สิบอกว่ามันถูกมากๆเลย มันบ่คุ้มเนาะจ้ะถ้าเรา หาลูกค้าที่เป็นคนซื้อกินน่ะมาซื้อ จะดีกว่าเนาะจ้ะ มุ่นเก็บนี่มุ่นตื่นแต่ตีห้าเด้ ตีห้าประมาณตีห้าครึ่งอ่ะหกโมงเช้านี่คืออยู่ในป่าแล้วคืออยู่เนี่ยตีสี่ตีห้าคือมันสว่างแล้วเนาะแต่เวลาหน้าร้อนเนาะ บรรยากาศมันก็สิประมาณนี้ล่ะ ตีห้าก็สิประมาณนี้เลย หกโมงเช้าก็คือไปฮอดป่าแล้ว บางป่านี่ก็คือ ยุงหลายเนาะจ้ะทั้งยุงหุ้ย บางป่านี่ บ่มียุงก็สบายเนาะจ้ะป่าใดมียุงนี่โอ้ยทรมานเนาะจ้ะ กว่าสิได้แต่ละถังถ้าเกิดว่า ไปเจอป่าดกๆเนาะเอาแบบดกคือว่ามุ่นนี่เก็บ บอกไว้ก่อนว่ามุ่นนี่เก็บบ่เก่งเด้อจ้ะเก็บ เก็บบ่เก่งเก็บบ่เร็ว ถ้าเกิดว่าป่าดกดกดกแบบ ดกมากๆเลยอ่ะ สองชั่วโมงถังหนึ่งเนาะจ้ะสองชั่วโมงได้ถังหนึ่งถ้าเกิดว่าป่าใดบ่ค่อยดกอะ ประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงก็เคยมีถ้าได้เล็มๆเนาะ แต่ว่าถ้าช่วงเปิดฤดูกาลมันก็สิได้หลายอยู่เพราะว่า ป่ามันใหม่ป่าบ่ทันได้มีคนเข้าเนาะ มันก็สิ เก็บได้หลายได้เร็วขึ้นถ้ามันดกเนาะ มีปีที่แล้วจ้ะตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์มานะปีที่แล้วน่ะดกแฮง ได้ชั่วโมงละถังบ่เคยได้จักเทื่อ <laughs> เป็นครั้งแรกที่เก็บได้ชั่วโมงละถังเนาะจ้ะ
ถังที่เว้าถึงก็คือถังไซส์นี้เนาะจ้ะ เหมือนถังน้ำบ้านเรานะจ้ะ จุได้ประมาณสิบลิตรเนาะ แล้วก็เก็บประมาณสองสามชั่วโมงต่อหนึ่งถังยังบ่แล้วเด้อจ้ะ กลับมาบ้านต้องมาทำความสะอาดต่อ ถังหนึ่งใช้เวลาทำความสะอาดประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงเนาะจ้ะ แล้วแต่ว่าเราเก็บมาสะอาดแค่ไหนเนาะ ถ้าเศษใบไม้หลายก็ใช้เวลาหลายเนาะจ้ะ นี่แหละที่บอกว่ามันเมื่อยเนาะจ้ะ คือมันใช้เวลาโดนจ้ะ
แต่ว่าพูดถึงว่าเมื่อยก็จริงแต่ว่า มันม่วนจ้ะเวลาเข้าป่ามันม่วน อยู่กับธรรมชาติอยู่แบบว่า บ่มีเจ้านายน่ะแหมจ้ะแบบว่าเออเฮาเฮาเมื่อยเฮาก็หยุด แต่ว่ามันบ่หยุดดอกค่ะมันไปมันเห็นมันเห็นมันม่วนเนาะจ้ะ <laughs> หั้งเก็บหั้งดกไปหน้าหั้งม่วนไปหน้า รายได้ต่อปีกะแต่ละปีกะแล้วแต่เนาะจ้ะแล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าเจ้าของ เก็บได้ส่ำใดเนาะเก็บได้เร็วเก็บได้ช้า
รายได้ต่อปีเนาะจ้ะก็นี่ก็คือว่ามนบ่ได้เก็บจริงจังเนาะเก็บแบบว่าได้เท่าใดก็เอาจ้ะ ปีสองพันสิบแปดมนขายถังละสี่สิบยูโรจ้ะ ได้มาทั้งหมด พันสามร้อย กว่าเนาะจ้ะ ขายถูกมากเลยมีแต่คนบอกว่าขายถูก ต่อมาปีสองพันสิบเก้าเนาะจ้ะมนขายขึ้นมาอีกนิดนึงราคาถังละสี่สิบห้าเนาะจ้ะปีนี้ได้มา พันหกร้อย แล้วก็ปีที่แล้วเนาะสองพันยี่สิบก็ขึ้นราคามาอีกถังละห้าสิบเนาะจ้ะ ปีที่แล้วได้มา พันห้าร้อย เนาะแต่ว่า จำนวนถังบ่หลายหรอกจ้ะได้รวมๆกันประมาณห้าสิบกว่าถัง สิมีทั้งเอ่อบลูเบอร์รี่แล้วก็ลูกแดงเนาะจ้ะแต่ว่าลูกแดงน่ะมันสิบ่บ่ได้ราคาลูกแดงสิราคาอยู่ที่ถังละสามสิบ บลูเบอร์รี่สิได้ถังละห้าสิบเนาะจ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะบ่หลายดอกประมาณพันกว่ายูโรค่ะต่อปีเนาะ
รายได้ของมนก็สิอยู่ประมาณนี้ต่อปีเนาะจ้ะที่เก็บบลูเบอร์รี่เนาะแต่ว่า เป็นการเก็บแบบขำๆเนาะมนบ่ได้เก็บแบบว่าถึงขั้นว่าจริงจังเนาะเก็บแบบ ได้เท่าใดก็เอาจั่งซี้เนาะจ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าคนที่แบบว่ามาตั้งใจมาเก็บบลูเบอร์รี่โดยตรงอะสิได้หลายกว่านี้อยู่เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าสิเอาญาติเอาหยังมากะ มาได้เนาะจ้ะบ่ต้องห่วงเรื่องคนซื้อเนาะคนซื้อน่ะมีแน่นอนอย่างที่มนบอกนะแต่ว่า ปัญหาคือมันมันบ่มีป่าเก็บเนาะจ้ะเพราะว่าเวลาถึงฤดูกาลน่ะ คนก็สิแบบว่า รู้ป่าเขาก็สิไปกันเนาะแต่เราบ่รู้ป่าเราก็ อาจสิลำบากตรงนี้เนาะแต่ว่าเรื่องเรื่องที่ว่าเอาไปขายไสนั่น มีที่ขายแน่นอนเนาะจ้ะแต่ว่า ถ้าเกิดเราสิคิดว่าเออมาเก็บบลูเบอร์รี่อย่างเดียวจั่งซี้ ก็ต้องเผื่อใจไว้เผื่อมันเผื่อมันขาดทุนเนาะแต่ว่า ถ้าบ่ได้คิดว่าสิแบบว่าเออมาเก็บบลูเบอร์รี่อย่างเดียวมาเที่ยวเอาญาติถือซะว่าเราเอาน้องมาเที่ยวเอาพ่อแม่มาเที่ยวจั่งซี้เนาะจ้ะ เงินจากบลูเบอร์รี่มันก็เป็นกำไรไปเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่น่าสิมาได้เนาะเท่าที่เบิ่งสถานการณ์เนาะจ้ะขนาดว่าแรงงานที่สิมากับบริษัทตอนนี้ก็ บ่ทันได้มี ข่าวคืบหน้าเนาะจ้ะว่ามาได้หรือมาบ่ได้เนาะก็ต้องรอเบิ่งสถานการณ์ก่อน อากาศดีดีจ้ะอันนี้เป็นถนนเข้าบ้านมุ่นเนาะจ้ะเข้าไปตรงนี้ก็เป็นซอยเนาะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็สิเป็นบ้านมุ่นเนาะตรงนี้ก็เป็นถนนจักรยานจ้ะรถผ่านบ่ได้เป็นถนนแบบให้คนมาเดินเล่น แล้วก็ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งคือหยังรู้บ่ เห็นบ่จ้ะข้างหลังน่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือสุสานจ้ะ <laughs> เห็นปะจ้ะ ตอนแรกมุนมาอยู่แรกๆปีแรกบ่รู้ว่าเป็นสุสานเด้ ตอนนั้นมันมาแบบว่าช่วงหน้าหนาวเนาะหิมะเต็มเนาะก็มาย่างเล่นก็บ่รู้ว่าเป็นสุสาน แฟนก็บ่เคยบอก มารู้ตอนหน้าร้อนเนาะจ้ะมาเห็นเอ้าสุสานพะนะ แต่ว่าก็บ่น่ากลัวจ้ะอยู่นี่บรรยากาศมันบ่เป็นตาย้านเนาะ เป็นสุสานของทหารเก่าจ้ะทหารสมัยสมัยสงครามเนาะสงครามโลก เขาก็จะเอามาฝังไว้นี่เนาะจ้ะ บ่เป็นตาย้าน ขออนุญาตเด้อจ้ะ ขออนุญาตทำคลิปเนาะ บ่ได้มาลบหลู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวตรงนี้สิมีเห็ดออกอีกสักเดือนหน้าเดี๋ยวสิพามาเก็บเห็ดเนาะวันนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ